ปัจจัยกิริยากิต ปัจจัย 10 ปัจจัยกิริยากิต 10 ตัวเป็นเครื่องหมายวาจก ใช้คลุมภาคได้ กิตตปัจจัย กิจจปัจจัย กิตตกิจจปัจจัย กิตตปัจจัย อันตะมานะ มองเป็นภาพบนล่าง ตวันตุตาวี ตะตูนะตวาตวานะ แล้วก็อนิยตัพพะตรงกลางนะครับ โอเค <coughs> อันตะ ตวันตุตาวี เป็นเครื่องหมายกัตตุวาจก เหตุกัตตุวาจก อนิยตัพพะ เป็นเครื่องหมายกัมมวาจก เหตุกัมมวาจก และภาวะวาจก คือกรรมกับภาวะ แล้วก็มานะตะตูนะตวาตวานะ เป็นเครื่องหมายวาจกทั้งห้า อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับ ที่ต้องจำ ชุดที่สอง ขวามือ กาลบอกปัจจุบันกาล อันตะมานะ อดีตกาล ตวันตุตาวี ตะตูนะตวาตวานะ ล่วงแล้ว ล่วงแล้วเสร็จ ความจำเป็น นิยตัพพะนะครับ โอเค ข้างล่างต่อไป ปัจจัยกิริยากิตเป็นเครื่องหมายกาล ดังนี้ อันตะมานะ บอกปัจจุบันกาล แปลว่าอยู่เมื่อ ตวันตุตาวี ตะตูนะตวาตวานะ บอกอดีตกาล แปลว่าแล้วครั้นแล้ว ตานิ อนิยตัพพะ บอกความจำเป็น แปลว่าพึง นะครับ ตัวนี้ต้องจำ